มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน โรงพยาบาลยืนยันชลอ เกิดเทศเสียชีวิตแล้ว วันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ออกแถลงการระบุว่าชลอ เกิดเทศ เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวในวัย 85 ปี เวลา 16:54 น.ที่โรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครราชสีมา โดยทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ยืนยันว่านายชลอ เกิดเทศ หรือพลตำรวจโทชลอ เกิดเทศ ได้เสียชีวิตจริงที่ห้อง ICU ชั้น 2 ตึกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ด้วยภาวะไตวาย ติดเชื้อในกระแสเลือด และระบบการทำงานของหัวใจล้มเหลว เมื่อเวลา 16:54 น.ของวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 สำหรับนายชลอ เกิดเทศอายุ 85 ปี มีอาการป่วยจากเส้นเลือดในสมองตีบ ติดเชื้อในกระแสเลือด เบาหวาน ความดัน และโรคไต เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาตั้งแต่กลางเดือนกันยายน 2566 ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ